ผมไม่รักพี่เหมือนเดิมพี่แต่ผมรักพี่มากขึ้นอันนี้เรื่องจริงเลย สาระเลย
แต่กูมึงมึงรักเขามากขึ้นแต่กูเมามากเลยตอนนี้เพื่อน
มาพ่อ
จะเขินที่อะไรนักหนาวะไอ้แจ็คไอ้สัตว์
แจ็คมันเมาครับลุง
กูไม่ได้เป็นไรมึงก็บอกเขาดิ
มึงก็พูดสีสัตว์มึงจะบอกเรื่องเหี้ยอะไรล่ะ
แจ็คแจ็ค แจ็ค
ไม่ไอ้บอลไอ้บอลมึงพูดอย่างงี้ดิไอ้บอลไอ้จุ๋มพูดดิแล้วพี่จะยังรักหนูเหมือนเดิมไหมจ๊ะพี่จะยังรักหนูแจ็คเหมือนเดิมไหมหนูอยากรู้แค่นี้
แล้วมันจะคุยรู้เรื่องไหมร่างเนี้ย
ครับพี่มาครับ
วิ่งใกล้ๆดิ
แต่แจ็คมันมีสติหรือเปล่า
มีมีพี่มีมี มันฟังรู้เรื่องอยู่
ผมไม่ได้ยินเสียงมันอะ
อาจารย์มันทักทายพี่ดิ
ไอ้แจ็คดีๆ ไม่ได้ยิน
ว่าไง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 
ไอ้แจ็คเป็นไรอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้กลัวเป็นไรอ่ะ ไอ้ก๊อตเป็นไรอ่ะ
พี่พี่ก็อยากจะรู้ว่า ตรงๆเลยไม่ต้องอ้อมมันไม่ถึงใช่เวลาอ้อมแล้วก็คืออยากจะถามน้องๆว่ามึงยังรักพี่อยู่ไหม
โอ้โห ไอ้กิฟขี้มาให้กูเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมผมผมตอบนะครับผมเหมือนเดิมครับพี่แต่ที่ที่ผ่านมาถ้าผมแบบว่าทำอะไรแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าบางทีผมผมทำอะไรไปเงี้ยแบบมันมันไม่ดีผมผมขอโทษด้วยครับพี่แต่ผมแบบรักพี่เหมือนเดิมพี่ เหมือนเดิมเลยครับพี่
ใครกิฟขี้กูไอ้เหี้ยก๊อตไอ้สัตว์
ขอโทษด้วยครับถ้าแบบ เมื่อก่อนหรือหรือตอนไหนที่แบบผมทำอะไรที่มันแบบ พี่พี่ไม่พอใจแล้วผมอยู่แล้วพี่ไม่พูดหรอครับแต่ถ้ามันทำแล้วผมบางทีผมทำไปผมก็ไม่รู้ตัวเองครับถ้าทำไปแล้วมัน โทษพี่หรืออะไรความรู้สึกพี่ผมผมขอโทษด้วยครับ
แล้วใครมาใครมา
พี่พี่ก็ขอโทษครับน้อง
เอาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้
จุกมึงอะ จุก
ไอ้ก๊อตเป็นไรเนี่ย
ไอ้จุกพูดดิ
ผมรักผมรักพี่ตลอดแหละผมรักเอาจริงๆว่าผมรักพี่มากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะที่อยู่กันมาเนี่ยเอาจริงๆอะ
ไอ้ก๊อตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
สาระเลย แบบสาระจริงๆอะเอาจะเอาผมพูดตรงๆถ้าไม่มีพี่ผมก็ไม่รู้แบบจะไปคุยกับใครอะเพราะว่าคนอื่นไม่ได้คุยสนุกแบบ เท่าพี่อะคือพี่แบบแม่ง enjoy ผมอะเอาง่ายๆอะคือพี่ enjoy สุดสำหรับผมละ เป็นคนที่ enjoy อะผมก็รักพี่เหมือนเดิมแหละแต่ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรพี่ไงผมก็อยากรู้เหตุผลพี่อะตอนเนี้ย
ไม่กู กูไม่รู้ไงกูไม่เคยถามพวกมึง ตั้งแต่กูรู้จักพวกมึงมากูเคยถามพวกมึงว่ามึงรักกูไหมอ่ะ
ผมรักพี่
กูไม่เคยถามกูไม่เคยถามคำคำนี้เลยนะเว้ยแต่ สิ่งที่กูจะสื่อออกไปก็คือทุกทุก ทุกการดูแลหรือว่าอะไรอ่ะถ้ามึงเดือดร้อนอะไรหรือว่าอะไรอ่ะ กูคิดว่ากูเนี่ยแหละคือคนแรกๆที่จะคอยช่วยเคลียร์หรือว่าช่วย ให้พวกมึง แบบจัดการกับปัญหานั้นๆได้อะ นั่นแหละคือสิ่งคำบอกรักจากกูในรูปแบบที่แบบ เป็นแบบพี่อ่ะ มันทุกทุกคนพี่เชื่อว่ามันก็มี limit เหมือนกันหมดอะ แต่แต่พี่ก็ พี่ก็คิดว่าตัวเองอะ limit เยอะมากๆอะกว่าจะถึง limit ได้เนี่ยคือแบบเพราะพี่เป็นคนเฮฮาตลอดพี่ไม่เอาเรื่องคิดเล็กคิดน้อยมาตลอดไง แต่ถ้ามันไม่ใช่จากน้องตัวเองหรือว่า จากคนรอบข้างรอบตัวแบบใกล้ชิดแบบสนิทกันมาอย่างเงี้ย พี่ก็จะ พี่ก็จะไม่เป็นเลยนะเว้ย แต่พอมันมันเกิดเรื่องเรื่องหลายๆอย่างขึ้นมาอย่างเงี้ยมันทำให้แบบมันสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันทำให้เออบางทีพี่ก็เลยเลือกที่จะแบบ ออกเฉดออกมาปลีกตัวออกมาอะไรเงี้ยซะมากกว่า นั่นแหละเพราะกูคิดว่ากูไม่รู้ไงว่า มึงแสดงความรักแบบในรูปแบบแบบไหนกันอ่ะเพราะว่า เรามัน ถูกเลี้ยงดูมาในรูปแบบอื่นๆมันไม่เหมือนกันทั้งหมดถูกต้องไหมล่ะกูก็ไม่รู้ว่าคำว่ารักของมึงในการแสดงออกของมึงเนี่ยมันหมายถึงยังไงกูไม่เข้าใจเฉยๆแต่แต่ที่มึงทำมาหรือว่าอะไรอะ เล่นหัวถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ มีขอบเขตได้หมด แต่ว่าพอเหมาะพอควรพอเหมือนที่เราเคยทำกันตลอดอะไรเงี้ยแต่ช่วงหลังมาพี่ก็พี่ต้องพูดตรงๆว่ามันรุนแรง ยิ่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพี่ก็ไม่รู้จะคุยกับใครเข้าใจปะ
เรื่องไหนพี่
แต่แต่กูรักมึงเหมือนเดิมเว้ย
ไม่ไม่ผมอยากรู้ว่าเรื่องไหนอะพี่
ไอ้เหี้ยคนนี้ก็บังกันหมดเลยนะ
ขอขอแบบเป็นเรื่องได้ไหมอะที่พี่แบบมันรับรับไม่ได้อะ
ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องไม่ต้องไปรื้อฟื้นหรือว่าอะไรหรอกมันไม่จำเป็นหรอกเอาแค่ว่าถ้าวันนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กูกูก็คิดว่าเรื่องพวกนี้จะไปเตือนสติมึงได้เว้ย ในก่อน ก่อนจะทำอะไรหรือจะพูดอะไรพี่คิดว่ามั่นใจว่า มันจะไปสนุกในแบบที่เราเป็นได้อะ มันคอยเตือนสติเตือน ให้ใครหลายๆคนมันไม่จำเป็นต้องเป็นพี่ก็ได้เว้ยให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนในเนี้ย มันเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็น case study ให้เขาศึกษาได้เว้ย มันไม่ใช่แค่ไอ้จุกหรือแจ็คหรือเจสไอ้ก๊อตหรือว่าแค่สี่คนนี้นะเว้ยหลายคนทุกคนมันพี่ก็เก็บมาคิดหมดเก็บมาทั้งหมดอะ ตัวรวมถึงลุงไอ้เซิร์กโรเบิร์ต หรือว่าใครเนี่ย พูดอะไรใส่พี่นะพี่เก็บมาหมดเลย ทุกคนเลย มันไม่ใช่แค่ไอ้พวกนี้เฉยแต่ที่พูดมันพี่ มันรักไงที่พูดกับไอ้พวกเนี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่าจะจะพูดคำว่ารักอย่างเงี้ยออกมามันง่ายๆเกินไปอ่ะมันกลัวมันไม่รู้ว่าเรารักมันจริงๆอ่ะ
ไอ้แจ็คมึงพูดดี
นายแจ็คว่าไงอ่ะ
มึงพูดดีพูดดีไม่มึงพูดแบบอย่างหนึ่งอะอย่างหนึ่งให้แกได้ยินดิ ครับพี่อะไรครับพี่
รักพี่เหมือนเดิมไหมน้อง
อะรักพี่มึงพูดกันนะพูดกัน มึงพูดกันนะมึงพูดกันนะ
เอาแจ็ค
ผมไม่รักพี่เหมือนเดิมพี่แต่ผมรักพี่มากขึ้นอันนี้เรื่องจริงเลย สาระเลย
แต่กู มึงมึงรักเขามากขึ้นแต่กูเมามากเลยตอนนี้เพื่อน
มาพ่อ
อืมขอบคุณมากกูก็รักมึงเหมือนกัน อะไรที่กูด่าไปแรงไปหรือว่าไงกูขอโทษนะเว้ย
ไม่มันมันไม่มันมันสำหรับผมมันไม่แรงพี่สำหรับผมผมพูดตรงๆเลยผมพูดกับทุกคนเลยนะว่าการที่ด่าผมเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่าว่ามันไม่ได้แบบกระทบถึงพ่อแม่ผมชีวิตข้างนอกผมอ่ะ มันก็คือในเกมอ่ะในเกมก็คือในเกมอ่ะพี่ ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วไอ้คำด่าในเนี้ย
บอลเป็นไรน้อง กูกำลังจะโอเคแล้วจุกเพื่อนกูทางนี้อยู่
มึงไม่ต้องตอบอะไรมากก็ได้กูรู้ว่ามึงเป็นคนยังไงอะแจ็ค
แต่พี่ซอยอยู่พี่ซอยอยู่
กูแค่อยากรู้ว่ามึงเหมือนเดิมอะแค่ถ้ามึงเหมือนเดิมกูก็เหมือนเดิม
ว่าไปแจ็ค
ไอ้นี่อยู่ปะเนี่ยหมูขาวแหละหมูขาวแหละ คุยกับพี่ตีดิ
อะไร
ไปได้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนิยมไอ้สัตว์
คุยดิ
มองตาก็รู้แล้วเว้ยเรา มันไม่ได้ผ่านมาแค่เนี้ย
จะเขินอะไรอ่ะ
กูไม่ อะไรหรอก
แจ็ค
จะเขินที่อะไรนักหนาวะไอ้แจ็คไอ้สัตว์
แจ็คมันเมาครับลุง บอกผม
เมาเหี้ยอะไรสัตว์เมากัญชาเหรอ ใครพามันไปดูดเนี่ย ไอ้เจ็ดมึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ครับ นะครับ
อะไรวะเขาเขาถามอะไรกูนะเมื่อกี้
เขาถามว่า
เขาบอกเขาเขาบอกว่ามึงรักเขาเปล่า
เออ
รักเขาเหมือนเดิมเปล่า
ไอ้บอลมึงตอบแทนกูดิน้อง
โอ้ย
แต่พี่ก็พูดเองดิ พี่ต้องบอกเขาดิเขาเสียใจนะถ้าพี่ไม่พูดกับเขาอ่ะ แต่แต่นี่พี่เขินเหรอ
กูไม่ได้เป็นไรมึงก็บอกเขาดิ
มึงก็พูดสีสัตว์มึงจะบอกเรื่องเหี้ยอะไรล่ะ
แจ็คแจ็ค แจ็ค
ว่าไปแจ็คว่าไป
ไอ้จุกแล้วถ้ากูถามเขาว่าแล้วพี่จะยังจะจะยังรักหนูเหมือนเดิมไหมจ้าไอ้จุก
เอาดิเอาดิเอาดิมึงก็พูดดิ
มันเป็นคำที่ยากมากเลยด้วยกูพูดกับคำว่ารักกับใครก็ได้อะ แต่ว่าถ้าจะเป็นกับมึงอะกูคิดว่าแบบคำนี้แม่งโคตรแบบแสลงปากของมึงเลยอะมึงไม่อยากได้ยินหรอก กูเข้าใจเว้ย
แล้วพี่จะยังรักหนูอยู่ไหมจ้า
แต่กูก็ไม่รู้จะหาหาหาคำไหนที่มันมีความหมายตรงเท่าคำนี้แล้วอะ
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้สัตว์ เป็นไงของมันวะ
แต่ถ้าแต่ถ้ากูพูดอย่างที่มึงอย่างที่มึงพูดอ่ะกูจะโดนด่ามาแน่สัตว์
ไม่ไอ้บอลไอ้บอลมึงพูดอย่างงี้ดิไอ้บอลไอ้จุกพูดดิแล้วพี่จะยังรักหนูเหมือนเดิมไหมจ้าพี่จะยังรักหนูแจ็คเหมือนเดิมไหมหนูอยากรู้แค่นี้
ฮะ
<laughs> มึงพูดดิ
แจ็ค
ก็เป็นไรอะ
ก็บอก
เออ
พี่
ก็บอกเขาไปว่าแจ็ค
มึงจะมึงให้กูพูดมาล่ะถ้ามึง
แจ็ค
พี่เมาเคแล้วเนี่ยหมู
ฮะ
เออ
ขาวเลยพี่คุยกับเขาดิ
มึงให้กูพูดไหมอ่ะ
แจ็ครักแจ็ครักพี่ตีเหมือนเดิมหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
พี่แจ็คเรียกอะไรผมให้อันนี้พี่ พี่จะหาย
มึงพูดว่าเหมือนเดิมอ่ะเหมือนเดิมครับพี่เหมือนเดิมครับพี่เนี่ยจบเลยเชื่อกูปะ อ่ะจริงๆเลยมึงไม่พูดว่ารักอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับพี่เหมือนเดิมครับพี่อ่ะ
เออ เอางี้ผมให้นี่พี่เลย อืม
เอามาให้กูทำเหี้ยอะไรสัส
<laughs>
รู้สึกไงก็บอกไปแจ็ค
ไม่ก็รู้สึกแบบว่าพี่จะยังรักหนูเหมือนเดิมไหมจ๊ะหนูอยากรู้แค่นี้
มันไม่ใช่อย่างนั้นไอ้
<laughs>
ตีอ่ะเขารักแจ็คเหมือนเดิมเว้ยเขาเลยถามว่าแจ็คอ่ะ รักพี่ตีเหมือนเดิมหรือเปล่า อย่างนี้ แจ็คก็บอกไป
ไม่ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่เปาไม่ต้องกระซิบข้างหูงั้นพูดอย่างนั้นก็ได้พี่มันรู้สึกแปลกๆมันเดี๋ยวความหมายมันจะเปลี่ยน
มันไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นก็จะบอกไปว่า คือเอาง่ายๆสรุปให้คืออาตีอ่ะเขาอยากรู้ว่า แจ็คยังเหมือนเดิมกับเขาอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองเอาแค่เอาว่าเหมือนเดิมก็ได้ถ้ามันถ้ามันเขินอ่ะน้อง
เหมือนเดิมครับ
ฮะ เหมือนเดิมใช่ไหม
ก็แค่นั้นล่ะ
โอเคเหมือนเดิม
แค่นั้นได้ยินแล้วครับ
โอเคครับ
ก็ไม่มีแล้วครับลุง ทุกอย่างก็ขอให้มันดำเนินปกติคิดซะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วกันเพราะพี่ก็ไม่อยากจะทำให้ทุกคนเดือดร้อน หรือว่าต้องคิดอะไรไปมากกว่านี้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีใครคิดมากพี่มีแต่คนคิดถึงพี่
มีแต่คนคิดถึงอาตีแต่บางคนก็อาจจะแบบแสดงออกไม่เก่งหรือแสดงออกไม่เป็นไงนึกออกไหมแต่ลึกๆแล้วเขาไม่มีใครอยากให้อาตีไปไหนหรอกรวมถึงพี่เองก็ด้วยไอ้เบิร์ดเองก็ด้วย ทุกคนนั่นแหละ ทุกคนในแก๊งนั่นแหละ
แล้วพี่จะยังรักหนูเหมือนเดิมไหมจ๊ะ
เปิดปกติดิอย่าเปิดกระซิบดิ
ไอ้ที่นี่
มึงเปิดปกติพูดดิ
กูได้ยินนะเว้ยคำตะกี้แจ็คบอกให้ แล้วกูจะ
ไอ้ไอ้ช้างอย่าไปจ้าอ่อนเดี๋ยวกูตบแค่นี้
ไม่มีพี่ก็หมด
พูดไปดิแจ็คพูดไปดิ
งั้นถ้าพี่ไปเอาบัตรแก๊งเข้ามาเนี่ย ยัง
ถ้าเขาพูด บอกเลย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 บอก
เหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกคน
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิม
พี่เหมือนเดิม
ทุกคนในแก๊งเหมือนเดิมไหมครับ
เดิมครับ
พี่
เหมือน
เหมือนเดิมพี่
แล้วพี่ยังจะรักพวกหนูเหมือนเดิมไหมจ๊ะ
เหมือนเดิมครับใส่ไข่ด้วย
เหมือนเดิมครับอาติทุกคนเหมือนเดิมครับอันนี้พี่พี่รับประกันครับ
ไม่เอาแล้วนะเรื่องรับหลังอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
รับไม่ได้จริง
บอลมีข้าวปะเรียกพี่เลขห้าสามศูนย์ thank you น้อง
ไปมีอาหารแล้วกูจะตายแล้ว
ครับพี่
สามหนึ่งเจ็ด
ๆไอ้แจ็คกูจะบอกว่ากูได้ยินไอ้เหี้ยคิดเหี้ยอะไรอะ
หมดแล้วเดี๋ยวน้ำส้มเอาปะ ทิ้งไว้ไม่เอาเลย
ผมบอกว่า
เรียกอะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
ไม่มีแล้วนะรับหลังมันก็บอกว่ามีอยู่แล้วมันพูดอย่างเงี้ยมีอยู่แล้ว
เจ้าต้องตีจริงๆนะไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่เป็นไร
ยังไม่ทันเริ่มเลยนะ
ไปไปไปเอาไปเอากลับบัตรไปเอาบัตรแกแล้วกลับบ้านกันกลับบ้านเรากัน
ครับ ได้ครับพี่
ครับ
นั่นแหละแต่มันมันก็อย่างนี้แหละไอ้เหี้ยมันสนิทกันมาก
จูพากูรีหลอดดิจูพากูรีหลอดดิ
แต่อย่าลืมด้วยสนิทกันมากแต่ก็ต้องให้เกียรติกันด้วยนะ
รีหลอดรีหลอด
พาไปนอนหน่อย
จำไว้ด้วย
เจ็ดพาไปนอนเจ็ดเจ็ด
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เรื่องนี้เขาคุยอยู่
แต่พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษทุกคน
รอน หมดแล้วเจ็ด
จากใจจริงๆครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไร
ขอโทษอะไรพี่
ไม่มีอะไรพี่พี่คิดมาก
ไม่ต้องขอโทษแล้วอาติไม่มีอะไรเลยเว้ย
เออ
ทุกคนยินดีมากที่อาติกลับมารู้เปล่าเพราะว่าเมื่อเมื่อวานทุกคนก็ใจหายกันหมดอะที่อาติไม่อยู่อะ
เจ พูดไป
มึงพามันไปรี oc ดิไอ้เหี้ยจุกไป
เดี๋ยวดีนะครับ
ใช่
เขาบอกเขาจะมาอยู่นี่ไอ้สิ้นเดือนเนี้ยเขาจะมาหาน้าบอยอะเขาบอกเงี้ย